กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนพี่น้อง อยู่กลางสวนอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิมีเรื่องเล่ามาเว้าเพื่อพี่น้องอยากจะฟัง <laughs> อยากจะฟังหรือว่าบ่อยากฟังก็ฟังไปก่อนพี่น้องหมากทุเรียนพี่น้องจ้ะจากการสังเกตเนาะ ช่วงหนึ่งที่คุณแม่ลูกสี่ล้างรากมันไปเนาะ ต้นนี้ว่าสิบ่รอดพี่น้อง สรุปแล้วรอดพี่น้องได้ แล้วก็หมากทุเรียนที่มันมีปัญหานะพี่น้องมันมีปัญหาตั้งแต่ เริ่มเนาะ ล้างรากไปแล้ว ก็ยังคือเก่า เฮ็ดหลายอย่างก็คือเก่าคุณแม่ลูกสี่ก็เลยปล่อยให้ใบมันร่วงร่วง ร่วงแล้วก็ เสียหายตายไปว่าซั่นเซาะแล้วก็สิขุดเบิ่งรากมันพี่น้องสิพาพี่น้องขุดเบิ่งรากของทุเรียนที่ว่า มันหักตายไปพี่น้องสิขุดเบิ่งมันเป็นจั่งใดก่อนจะขุดสิพาเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ปรากฏว่ามันช่วงที่มันป่วยเนาะ มันแตกแขนงแตกกิ่งขึ้นมา บัดที่นี่เชื้อไตรโคเดอร์มานี่เฮ็ดให้บักทุเรียนเฮา รากแข็งแรงพี่น้องต้นนี้กำลังสิมี ยอดอ่อนแตกขึ้นมา หลังจากใส่ไตรโคเดอร์มาไปอาทิตย์หนึ่งนะพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ2 เดือนกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มีปัญหากับต้นทุเรียนใบร่วงหล่น เบิดทุกใบพี่น้อง ช่วงที่หากมันมีปัญหา คุณแม่ลูกสี่ก็ใส่ไตรโคโดมาใส่ บัดที่นี่ไอ้ตรงนี้หญ้ามันคุ้มขึ้นมาเบิดพี่น้อง ปลอดภัยแล้วพี่น้อง หมายถึงว่าเฮาก็บ่ต้องไปถอนหญ้านี่แล้ว เพราะว่ามันปลอดภัยแล้วพี่น้อง แต่จะบอกพี่น้องว่า หมากทุเรียนหากมันเป็นทุเรียนอันนั้น อัน ทุเรียน หมอนทองเนี่ยบ่รอดเด้พี่น้อง ถ้าอาการปานนี้แหมแต่นี่มันเป็นนกกระจิบ นกกระจิบนี่จะ นกกระจิบจะเป็นทนแน่อยู่เห็นเพื่อนๆเขาบอกอีอันนี้พี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง อันนี้ รากหมากทุเรียน เห็นบ่พี่น้อง มันแตกขึ้นมาในกิ่งนี่ นี่ นี่ แขนงพวกนี้มันแตกขึ้นมาพี่น้อง โอ้ แม่ลูกซี่จะบ่เอาเด้นี่ เอาไว้มันก็จะเป็นแขนง เป็นใบเปลืองปุ๋ยพี่น้อง นี่ นี่ เอาไว้กับเปลืองปุ๋ย กำลังแตก รอดแล้วล่ะพี่น้อง นี่ ปุ๋ยไตรโคเดอร์มาถือว่าเป็นปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ ไตรโคเดอร์มาบ่เป็นยาเด้ ปุ๋ยที่มันเฮ็ดให้ต้นทุเรียนเฮารากเดินดี เดินดีจนกระทั่งมันแตก อันนี้ออกมานี่แหละพี่น้อง แตกกิ่งออกมาในต้นมันนี่ นี่หลายกิ่งเลยเด้พี่น้อง เห็นบ่ทางพี่ นี่ ตัวนี้คือกันนี่ นี่ นี่พี่น้อง แตกขึ้นมา นี่กิ่งใหม่มัน แตกขึ้นมาพี่น้อง ปล่อยมันไว้ก่อน ที่สำคัญอย่าไปถอนมัน หลายหลายหลายหม่องอยู่นี่พี่น้อง หม่องมันแตกขึ้นมานี่ แตกตามกิ่งแขนงมันนี่ ใบยอดอ่อนมันนี่ รอดแล้ว รอดแล้วพี่น้อง ก็ที่นี่ก็สิพาพี่น้องไปขุดเด้อพี่น้อง ขุดเบิ่งรากมันพี่น้อง รากที่ไอ้ต้นมันบ่รอดมันตายไป มันเป็นหยังมันจั่งตาย คุณแม่ลูกสี่ว่าสิขุดหลายมื้อละ จากที่ว่าบ่ว่าง บ่ว่างพี่น้อง เฮ็ดนั่นแน่ เฮ็ดนี่แน่ มันบ่ว่าง ก็เลยบ่ได้ขุด ก็เลยต้นมันหักไปแล้ว มื้อนี้สิขุดเบิ่ง สิได้เอาขึ้นมาเบิ่งนะพี่น้อง มันเป็นหยังมันจั่งบ่เดิน ฮากมันจั่งบ่เดินสินะพี่น้อง หมากทุเรียนต้น ใบมันร่วงหล่น แล้วก็มันช้ำตายไปพี่น้อง ไปเบิ่ง มะม่วงหิมพานต์หล่นเต็มพี่น้อง บ่ได้เก็บ นี่ ต้นเดียวก็กินบ่เบิด กินใบมันดอก บ่ได้กินหน่วยมัน นี่พี่น้อง สิพาพี่น้องขุดเบิ่งตอมันนี่ ต้นมะทุเรียนของคุณแม่ลูกสี่มันหักตอ นี่ตอนี่ ต้นมันต้นนี่ ใหญ่เติบเลยยังตาย นี่ ล้างฮากไปก็บ่รอดพี่น้อง ถ้าว่ามันมีปัญหาแบบสุดๆ นี่ว่าสิขุดหลายมื้อแล้วบ่ได้ขุดพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิขุดเบิ่งนะพี่น้องว่า อ๋อ มันเป็นจั่งใดจั่งใด มันจั่งใดตาย มันฮากมันเดินดีบ่นะพี่น้อง เดี๋ยวสิตั้งกล้องก่อนพี่น้อง สิพาพี่น้องขุดให้เบิ่ง มันเป็นหยังมันจั่งบ่ ขุดเบิ่งฮากวันนี้เป็นหยังมันจั่งหัก มันจั่งตาย ต้นมะทุเรียน ใบร่วงหล่นลงไปก็หักแล้วก็ตายพี่น้อง พาพี่น้องขุดถอนเบิ่งก่อนนะ เฮ็ดหลายวิธีการเลย มันเป็นหยัง ปลวกบ่ มันหักอย่างมันคือหลายฮาก โอ้ย ฮากอันใดล่ะพี่น้อง คือหลายแท้ เฮ็ดให้ฮากทุเรียนบ่เดิน เดี๋ยวขุดก่อน ขุดเบิ่งก่อนพี่น้อง ปลวก โอ้ สมพ่อดอก สมพ่อดอก คือหยังล่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง รากของทุเรียน มันก็ลงไปเลิกอยู่เด้ แต่มันเป็นหยังคือบ่ มันจั่งหัก อยากฮู้นะพี่น้อง อยากฮู้ ดินเป็นกรด ดินเป็นด่าง ดินเป็นหยัง ทุเรียน 2 ปี 2 ปีปลูกไปแล้วก็ตาย โอ้ แปลกบ่พี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย ขุดให้พี่น้องเบิ่ง อู้ ลงไปตั้งเลิก แต่มีแค่นี้ เฮ้ย โอ้ พี่น้อง มีแค่นี้ก็ยังบ่รอด เฮ้ย เป็นหยังเนาะ ดินนี่ ดินแข็ง ดินแห้งเกินบ่ ปลูกหลายรอบเลยในนี่ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเอาเพียงพอแค่นี้พี่น้อง ไว้เจอคลิปใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจคุณแม่ลูกสี่หน่อยเด้อจ้ะ เบิ่งเนี่ย พามาขุดดอกฮากดอกทุเรียน เป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย ลงไปเลิกอยู่ก็ยังบ่อันนั้น